สวัสดีครับ ผมก้อง Autospinn นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ และรถที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย ก็คือ Mercedes-Benz E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับ เรียกว่าเป็นรถที่เพิ่ง facelift นะครับ ได้รับการเปิดตัวเพียงได้ไม่นานนี้นะครับ เราก็ได้มาทดสอบกันในครั้งนี้นะครับ เรียกว่าหน้าตาของเขาครับ มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ด้านหน้าและด้านท้ายและภายในนิดหน่อยนะครับ ชุดแต่งตัวนี้นะครับสำหรับ เอ เอ็ม จี นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังและภายในนะครับ เรามาไล่กันดูทีละส่วนเลยนะครับ และ Mercedes-Benz E-Class รุ่นใหม่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ แต่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีให้เลือกด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ตัวที่ผมนำมาข้างๆผมคันนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสูงสุดของเขาแล้วนะครับ ก็คือตัว E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะครับกับตัวนี้ก็คือตัว E สามร้อย E Avantgarde นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดทั้งคู่นะครับ พร้อมกับปลั๊กอินนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ E สองสองศูนย์ ดี AMG Dynamic เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และตัว E สามร้อย E AMG Dynamic คันนี้นะครับที่ผมนำมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับโฉมอะไรกันบ้างนะครับ เรามาไล่กันดูทีละส่วนเลยนะครับ จุดเด่นของตัวรถคันนี้นะครับก็คือไฟหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี ตัวนี้นะครับจะได้สำหรับตัว Top เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือสามารถเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยที่เราเลี้ยวนะครับ และการใช้ไฟสูงของเขาเนี่ยจะทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าของตัวรถนะครับ เวลาเรายกไฟสูงเนี่ยเราไม่ต้องยกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจะจับการทำงานของพื้นผิวถนนนะครับ และดูว่าไม่มีรถสวนหรือใครมากวนด้านหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะยกเองอย่างอัตโนมัตินะครับ ไฟด้านในนะครับทำงานร่วมกับ แอล อี ดี ทั้งหมด แปดสิบสี่ หลอดด้วยกันนะครับ เรียกว่าทำงานได้อย่างอัตโนมัติ และเพิ่มความปลอดภัยและทัศนวิสัยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็อย่างที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็นแบบ Diamond Grille นะครับ เรียกว่า Diamond Grille ตัวนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์สำหรับ Mercedes-Benz เลยนะครับ พร้อมกับชุดแต่งที่เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ เรียกว่ามีเส้นสายที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วตัดด้วยขอบโครเมียมต่างๆนะครับ ตั้งแต่ด้านบนและด้านล่างนะครับ พร้อมกับการจัดเรียงอากาศของตัวรถนะครับ กันชน เอ เอ็ม จี ตัวนี้นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อการตัดอากาศด้วยนะครับ เพราะว่าช่องด้านนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเป็นช่องที่สามารถรีดลมเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ลมออกด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อระบายความร้อนตรงตำแหน่งเบรกด้านนี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับไม่ได้มีความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่พร้อมกับการใช้งานที่มีประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับ ฝากระโปรงของเขานะครับก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นแบบ power dome นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ได้รับอิทธิพลมาจากรุ่นพี่ เอ เอ็ม จี ในหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่จะเป็นฝากระโปรงที่แบบนูนๆอย่างนี้นะครับ มีความสวยงามมาก ๆ เลยนะครับครับผมแล้วถัดมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ มีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เด่นที่สุดก็คือตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นลาย สิบ spoke นะครับที่ว่ามีความสวยงามแบบ เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ และล้อด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีขนาดที่เท่ากันนะครับ ตามสไตล์รถที่มันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ และด้านหลังอยู่ที่ สองเจ็ดห้า สามสิบห้า อาร์ สิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าแล้วพร้อมกับเบรกที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่มาเช่นกันนะครับอ่าพร้อมกับโลโก้ด้านข้างนะครับ อี คิว Power นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าตัวรถคันนี้เป็นระบบ อี คิว ในตระกูล Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับอ่าถัดมาที่ด้านข้างก็คือกระจกก็มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกันนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับอ่าแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับกับความปลอดภัยก็คือ blind spot นั่นเองนะครับ ก็จะมีเส้นสามเหลี่ยมอยู่ตรงข้างกระจกทั้งสองข้างนะครับ ด้านข้างก็ตกแต่งด้วยชุดโครเมียมตั้งแต่ตรงขอบกระจกด้านบนนะครับ ด้านล่าง และก็ขอบโครเมียมตรงประตูนะครับ กุญแจทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็เป็นแบบ keyless go นะครับ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ เพียงมือสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ ก็เปิดรถได้ และด้านบนก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวท็อปก็จะเป็น panoramic roof นะครับ เรียกว่ากระจกยาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับ มาด้านท้ายนะครับ เรามาดูกัน ครับผมแล้วในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ สิ่งแรกที่โดดเด่นเลยก็คือตัวไฟท้ายของเขานะครับ ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี นะครับและเป็นเส้นๆ พร้อมกับเหมือนเป็นก้อนไฟนะครับ เล็กๆ กลางคืนมีความสวยงามมากเลยนะครับ และให้การส่องสว่างที่ดียิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับชุดกันชนนะครับ สังเกตได้ว่าชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ตัวนี้พร้อม diffuser และก็ท่อไอเสียแบบคู่นั่นเองนะครับ เรียกว่ามีความสวยงามและก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ในการจัดเรียงอากาศจาก diffuser นะครับ และตำแหน่งเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ก็มีมาให้พร้อมนะครับรอบคันเลยสำหรับกล้องของ Mercedes-Benz นะครับ เวลาถอยรถเนี่ยกล้องเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับ ผมอันเนี้ยค่อนข้างชอบโดยส่วนตัวเลย เพราะว่าเขาอ่ะได้ซ่อนกล้องไว้ที่ตำแหน่งเปิดท้ายรถนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะว่าน้ำหรือฝนหรือฝุ่นนะครับ ก็จะไม่ไปรบกวนเขาเพราะว่าเขาโดนซ่อนไว้ด้านในนะครับ และสำหรับตัว อี สามร้อย อี Plug-in Hybrid นะครับ การเสียบปลั๊กของเขานะครับ ก็อยู่ตำแหน่งด้านขวานะครับอ่าเสียบตำแหน่งตรงนี้ ง่ายๆนะครับ พร้อมกับปลั๊กที่เขาจะมีมาให้กับภายในตัวรถนะครับ และด้านท้ายจะเป็นไงครับอ่ะเรามาดูกัน สำหรับท้ายรถก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายก็มีมาให้ทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะครับอ่าสำหรับตัวปลั๊กก็เก็บมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ และก็ท้ายของเขาเนี่ยถ้าเป็นตัวดีเซลกับตัว Plug-in Hybrid นะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้แบตเตอรี่ก็จะมีเสริมขึ้นมาตรงตำแหน่งตรงนี้ทำให้พื้นที่การเก็บของครับจะแตกต่างกัน แต่ก็เรียกได้ว่าผมได้ทดลองแล้วก็คือยังใส่ถุงกอล์ฟได้อีกหนึ่งใบนะครับ และการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ ก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ ง่ายๆโดยการกดสลักสองตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราไปเปิดเบาะด้านในนะครับ ก็เบาะก็จะพับทำให้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระเพิ่มมากขึ้นนะครับ และภายในของตัวรถจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างครับอ่ะเราไปดูกัน ครับผมมาถึงตำแหน่งผู้นั่งด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมปลดสลักล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับ ก็พับในลักษณะอย่างนี้อ่า พับง่ายๆนะครับ เบาะก็ค่อนข้างเกือบเรียบนะครับ ก็คือตำแหน่งเขาอ่ะจะสูงเกือบเทียบเท่ากับตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนั่นเองนะครับปลดสลักง่ายๆ แล้วก็เก็บง่ายๆนะครับ ตัวเบาะนี่ก็สามารถพับเก็บได้ ง่ายๆนะครับ ลองมานั่งกันดู ด้านท้ายนะครับของผู้นั่งด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือพอมันเป็น E-Class เนี่ยพื้นที่เนี่ยตรงตำแหน่งนี้คือเบาะที่ผมนั่งนะครับ Legroom กับ Headroom เนี่ยค่อนข้างเหลือเยอะทีเดียวนะครับ พร้อมกับ Panoramic Sunroof นะครับก็คือมันยาวมาถึงด้านหลังเนี่ยทำให้รถอ่ะดูโปร่งแล้วนั่งค่อนข้างสบายทีเดียวนะครับแล้วที่สำคัญนะครับแอร์ของคันนี้เป็นทั้งหมด สาม โซนนะครับก็คือสามารถผู้นั่งด้านท้ายเนี่ยสามารถปรับเองได้นะครับเพิ่มลดแอร์หรือว่าความแรงของเขานะครับแล้วช่องแอร์ครับมีทั้งด้านด้านขวานะครับของตัวรถตรงเสา B นะครับแล้วตรงตำแหน่งตรงกลางเช่นเดียวกันนะครับช่องเก็บต่างๆนะครับเรียกว่าแล้วก็ซ่อนมาให้คือเก็บค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าตามแบบฉบับรถที่เป็นสไตล์รถหรูนะครับพร้อมม่านด้านท้ายแล้วก็ม่านด้านข้างนั่นเองนะครับ สำหรับผู้บริหารแน่นอนครับเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับเป็นไงกันบ้างครับ เราก็มาถึงตำแหน่งคนขับกันแล้วนะครับอ่ะเรามาสตาร์ทรถกันก่อนเลย อันนี้ก็คือสตาร์ทแล้วนะครับในรูปแบบของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ก็จะไม่ได้ทำงานนะครับอันนี้ก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอยู่นะครับครับผมและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับตัว E-Class ตัวนี้นะครับและสะดุดตาผมเป็นอย่างมากเลยนะครับกับพวงมาลัยนั่นเองนะครับพวงมาลัยของเขานะครับเรียกว่าเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่สำหรับตัว AMG เลยนะครับเป็นแบบสองชั้นนะครับคือจับค่อนข้างดีแล้วดูมีความสวยงามมากเลยนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราผมไล่ทีละส่วนนะครับแต่ว่าเรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มเติมก็คือตัวหน้าจอนะครับรถรุ่นใหม่ๆของตัว Mercedes-Benz ก็จะเป็นจอแบบเชื่อมต่อกันนะครับสองด้านนี้สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือคล้ายๆตัวแบบเป็นตัวบังแสงนะครับทำให้หน้าจอค่อนข้างชัดทีเดียวนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับคือแดดเที่ยงเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวนี้บังนะครับก็ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้จอเนี่ยมองได้ค่อนข้างยากนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างชัดทีเดียวนะครับและการตกแต่งของเขาก็ตกแต่งจากไม้แบบ Black Ash นะครับเป็นลายไม้สีดำนะครับค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับตัวเบาะของเขาก็เป็นเป็นหนังนะครับพร้อมเดินด้าย switching แบบสีออกเทาๆนะครับสวยทีเดียวนะครับพร้อมกับ touchpad ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับพร้อมกับปุ่มปรับต่างๆนะครับพร้อมกับม่านหรือว่าเพิ่มลดเสียง dynamic การขับขี่ต่างๆของตัวรถก็ปรับได้ง่ายๆที่ตำแหน่งตรงนี้หรือตัวช่วยจอดนะครับ Parking Assistant นะครับพร้อมกับตัวเปิดปิดสำหรับตัวเตือนการชนด้านข้างต่างๆของตัวรถนะครับก็คือถ้าแบบในสภาวะรถติดของเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะรู้สึกรำคาญได้ก็สามารถปิดได้นะครับเรามาไล่กันทีละส่วนเลยนะครับตัวพวงมาลัยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สิ่งที่มันโดดเด่นแล้วเขาออกแบบก็คือถ้าเป็นพวงมาลัยแบบเก่าเนี่ยมันอาจจะเป็นหน้าตั้งๆเนี่ยครับตำแหน่งการขับเนี่ยหรือว่าการจับหรือว่าการปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันต้องเหลือบตาไปมองนะครับแต่ตอนนี้พอมันแยกเป็นสองชั้นเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเออตำแหน่งด้านบนเนี่ยเราสามารถปรับที่หน้าจอตรงตำแหน่งนี้ได้นะครับปรับที่ home ปรับที่อะไรเนี่ยคือปุ่มปรับเนี่ยคือเหมือนการสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับและด้านล่างก็เขาก็จะแบ่งไปเลยว่าด้านล่างเนี่ยปรับที่เป็นระบบ Cruise Control ต่างๆของตัวรถนะครับและด้านซ้ายนะครับก็คือปรับที่หน้าจอด้านนี้ครับหน้าจอที่เป็นระบบสัมผัสนั่นเองนะครับสามารถปรับได้ที่หน้าจอตรงนี้หรือว่าเราปรับได้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ปรับได้เช่นกันนะครับ home ก็คือด้านบนด้านล่างก็คือปรับเพิ่มลดเสียงหรือว่า ปรับรับโทรศัพท์ หรือว่าการที่ตั้งเหมือนคุยกับเขานะครับครับผมแล้วระบบต่างๆของ Mercedes-Benz ตัว E-Class ตัวนี้นะครับ ก็เป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรารองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Google Map ต่างๆนะครับ ขึ้นได้ที่หน้าจอตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ และพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ ของตัวรถที่สามารถโหลดไปในแอปพลิเคชันจากมือถือได้นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถเปิดปิดรถหรือว่าดูตำแหน่งของตัวรถได้นะครับ เช่นเราลืมเอกสารไว้ในรถเราอยากให้คนที่บ้านเนี่ยมาหยิบเอกสารภายในรถเนี่ยเราอยู่ที่ทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถเปิดปิดจากมือถือได้เช่นกันนะครับนี้เรียกว่าเพิ่มความสะดวกสบายได้มากยิ่งขึ้นนะครับและตำแหน่งต่างๆของตัวรถเนี่ยตรงตำแหน่งด้านนี้ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับจากตัวเดิมนะครับก็สามารถปรับที่ telephone อะไรที่ใช้ง่ายๆ หรือใช้บ่อยๆก็เขาจะมีตัว switching ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับแอร์ก็แยกซ้ายขวานะครับเป็น สอง โซน ด้านหน้าก็อีกโซนหนึ่งคือด้านหลังนะครับทั้งหมด สาม โซนนั่นเองนะครับช่องแอร์สี่ช่องเป็นก็ปกตินะครับก็ตำแหน่งการปรับต่างๆนะครับก็ที่บอกนะครับสามารถเลือกได้พอมันเป็นรถที่ประกอบในประเทศนะครับดังนั้นก็คือเราจะเป็นฟังก์ชันภาษาไทยนั่นเองนะครับทำให้ใช้ง่ายขึ้นนะครับเราไม่ปรับตรงนี้เราก็สามารถปรับตรงตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับง่ายๆทีเดียวนะครับระบบต่างๆ ใช้งานหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอได้ทั้งหมด สาม แบบนะครับควบคุมไฟส่องสว่างได้ภายในรถหรือว่าด้านนอกด้านในนะครับเฉดสีต่างๆ ก็สามารถเลือกปรับแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับครับผมและสำหรับตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับก็สามารถทำงานเหมือนกับว่าเขาเป็นเพื่อนเราในการเดินทางได้เลยนะครับก็เช่น Hi Mercedes
How may I help you?
ครับผมแล้วก็คำสั่งต่างๆของเขาเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับในการเพิ่มลดแอร์หรือว่าปรับเปลี่ยนโทนสีในการเปลี่ยนสี mood อารมณ์ของตัวรถนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวรถคันนี้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็อ่าช่องต่างๆนะครับก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัว Plug-in Hybrid นะครับก็คือ Wireless Charger นั่นเองนะครับก็คือโทรศัพท์สมัยนี้ก็เป็น Wireless ทั้งหมดแล้วนะครับพร้อมกับช่องเสียบ Type C นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับ ยู เอส บี จะไม่มีแล้วสำหรับ Mercedes นะครับ ก็จะเป็น Type C ตรงตำแหน่งด้านนี้กับด้านช่องนี้อีก สอง ช่องนะครับ ช่องตรงกลาง เพิ่มในการว่าเดี๋ยวนี้เราต้องชาร์จโทรศัพท์หลาย ๆ เครื่องนะครับ ก็จะมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ครับผมแล้วอีกจุดเด่นหนึ่งของตัว Mercedes E-Class ตัวนี้นะครับ ก็คือ Panoramic Sunroof นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู คือถ้าเปิดแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยกระจกเขาอะจะยาวไปถึงด้านหลังนะครับ คือคนนั่งตอนหลังเนี่ยก็จะได้รับแสงเช่นเดียวกันนะครับทำให้รู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบายนะครับ และด้านบนก็สามารถเป็นมี Connect พร้อมกับ เอส โอ เอส นะครับ ก็คือเป็นปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ แล้วกระจกก็เป็นระบบตัดแสงนะครับ เดี๋ยวการขับขี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดลองขับกันดูกันนะครับ ครับผมสำหรับการขับขี่นะครับ เราก็ได้มาทดลองขับ หรือว่าผมเนี่ยได้อยู่กับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วครับ สิ่งแรกที่ผมประทับใจเลยก็คือเครื่องยนต์ของเขานะครับ คือมันให้ทั้งความแรงและความประหยัดเลยนะครับ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำให้ได้แรงม้าถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ กับแรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ อันนี้เรียกว่าถ้าคุณอยู่ในโหมดสปอร์ตหรือว่าไม่ต้องโหมดสปอร์ตก็ได้ครับ ปกติเนี่ยกดคันเร่งทุกครั้งนี่เรียกว่ามันมาตามเท้าแน่นอนเลย คือหลังติดเบาะทุกครั้งที่เราวิ่งกันเลย และโหมดการขับขี่ของเขานะครับ มีด้วยกันถึง หก โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกก็คือโหมด Eco ก็คือการประหยัดน้ำมันปกตินะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ battery level นะครับ battery level ก็คือการรักษาตัวแบตเตอรี่นะครับให้คงอยู่ เช่น ตอนนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรที่วิ่งได้โดยใช้แบตอย่างเดียวนะครับ อันนี้เขาก็จะรักษาไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรตลอดเวลานะครับ อ่า แล้วก็โหมดต่อไปก็คือ Electric Electric ก็คือการวิ่งโดยใช้ไฟฟ้าล้วนที่ ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ Comfort ก็ขับแบบนุ่มนวลสบายนะครับ แล้วก็โหมดที่ว่าเต็มกำลังของเครื่องยนต์ก็คือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยความพิเศษของเขาในครั้งนี้นะครับ ก็คือเขาจะปรับที่เครื่องยนต์และพวงมาลัยให้ดูกระชับกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษก็คือเขาอะได้ลดตัว อี เอส พี นะครับทำให้รถอะล้อฟรีเล็กๆนะครับในการออกตัวหรือว่าท้ายจะออกนิดๆนะครับเพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเขาจะปล่อยให้ล้อฟรีนิดนึงแล้วเขาก็จะเข้ามาจับการทำงานของเขาเนี่ยจะไม่ให้ล้อฟรีเพื่อเกิดอันตรายนะครับถ้าปล่อยมากๆหรือปิดเนี่ยระบบเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็คือโหมด Individual นะครับ Individual ก็คือโหมดที่เราสามารถปรับตั้งเป็นส่วนตัวนะครับ ว่าเราชอบการขับขี่ที่เป็นแบบนี้นะครับ ทาง Mercedes-Benz ก็จะมีไว้ให้ทั้ง หก โหมดนะครับ กับ E-Class ตัวนี้นะครับ และช่วงล่างของเขานะครับ ในการปรับโหมดต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร เพราะว่าช่วงล่างของ Benz เนี่ยเท่าที่ผมขับมาระยะหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามันมีความนุ่มนวลและก็ให้การเกาะถนนที่ดีแล้วในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่า confirm นะครับ เพราะว่าล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ก็ยังให้ความนุ่มนวลได้นะครับ ประกอบกับตัวรถของเขาเนี่ยมีความเงียบมากเลยนะครับ และเครื่องเสียงจาก Burmester นะครับ พร้อมกับรถที่ค่อนข้างเงียบเนี่ยทำให้เครื่องเสียงยิ่งฟังได้ชัดเจนและก็เพราะมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ Heads Up Display นะครับ ซึ่งบอกสถานะการทำงานต่างๆของตัวรถนะครับ ที่หน้าจอกระจกสะท้อนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็มองได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเราไม่ต้องไปเหลือบตามองด้านล่างนะครับ ว่าตอนนี้รถวิ่งอยู่เท่าไหร่ หรือว่า Cruise Control เราตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็จะแจ้งสถานะต่างๆ อยู่ที่หน้าจอตรงตำแหน่งคนขับนั่นเองนะครับและในส่วนของการขับขี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็เขาก็จะมี paddle shift เล็กๆ มาให้ตรงตำแหน่งพวงมาลัยด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องการขับขี่ที่เราว่าเนี่ยเราจะ change เกียร์ต่างๆเนี่ยเราทำได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ไม่ต้องไป กังวลกับเกียร์ต่างๆครับ เพราะว่าเกียร์ของ Mercedes ก็อยู่ตรงตำแหน่งตรงก้านพวงมาลัยอยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ และก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีระบบช่วยจอดนะครับอ่า parking assistant นะครับ อันเนี้ยจะจอดได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมไปลองให้ดู อ๋อ อันนึงที่เพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะต้องหาที่จอดที่มีรถซ้ายหรือขวาเป็นช่องนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องนะครับ ตอนนี้แค่เป็นที่ว่างเท่านั้นนะครับ รถก็จะคำนวณให้แล้วก็เข้าจอดให้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ และในส่วนเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็มีตัวช่วยเบรกนะครับ มีตัว blind spot ต่างๆนะครับ ตัวช่วยเบรกของเขาก็ถ้าเราเผลอเลอในการขับขี่ หรือว่าไม่ได้มองสังเกตรถด้านหน้า หรือว่ามีอะไรตัดมานะครับ เขาจะช่วยเบรกอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยก็มีให้ในทุกๆรุ่นเลยนะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแอบลองศูนย์ถึงร้อยให้ดูกันนะครับ ว่าเขาจะทำเวลาได้เท่าไหร่หรือความเร็วอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับว่าหลังติดเบาะกันเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบศูนย์ถึงร้อยกันนะครับ ว่าจะเป็นไงครับไปพร้อมหนึ่ง สอง สาม ร้อย ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับการทดสอบในครั้งนี้อย่างที่ผมบอกนะครับตัว อี เอส พี นะครับเขาจะปล่อยเล็กน้อยทำให้ตัวรถเนี่ยมีอาการฟรีทิ้งนิดหน่อยนะครับแล้วเขาจะเข้ามาทำงานจับโดยรวดเร็วนะครับเมื่อกี้ที่ผมวิ่งเนี่ยแน่นอนครับทางโรงงานเขาเคลมไว้ที่ต่ำกว่า หก วินาที ผมคิดว่าได้แน่นอนครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าหลังติดเบาะพร้อมช่างภาพของผมเนี่ยหงายหลังไปเลย เรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของตัวเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลองการจอดแบบอัตโนมัตินะครับ กดตัว P ตรงตำแหน่งนี้จอก็จะตรวจเช็คว่าตรงไหนจอดได้บ้างนะครับ อ่ะเจอละ อ่ะพอเขาเจอที่จอดปุ๊บเราก็กดที่ตำแหน่งนี้ ถอยหลัง อ่าเข้าตัว R อ่ะเขาจะไฟกระพริบให้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรละ เขาก็เลือกที่จอดของเขาแล้วนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินไว้ให้ อืม เขาก็จะคำนวณตรงช่องจอดที่เขากำหนดไว้นะครับ ที่เขาหาเจอ ตรงเส้นถนนเป๊ะๆครับผมจอดเรียบร้อยเราก็เข้าตัว P อันนี้ครับ เรียบร้อยครับ ครับและสำหรับการทดสอบ อี สามร้อย อี AMG Dynamic ในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้กับตัวรถในครั้งนี้นะครับ เรียกว่าหน้าตาของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ภายในนะครับที่มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น พร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับที่ดียิ่งขึ้นนะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ชุดแต่งนะครับที่ทำให้ดีขึ้นนะครับ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถยนต์นะครับดีมากขึ้นเช่นกันนะครับ เรียกว่าการทำงานต่างๆเนี่ยเข้าถึงและก็ครอบคลุมในทุกๆ อย่างนะครับทั้งด้านความปลอดภัยหรือการขับขี่นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับ เพราะพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบใหม่ที่ให้ทั้งความสวยงาม มีทั้งความหรูหราพร้อมทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ และตัวรถมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ อี สามร้อย อี Avantgarde นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเช่นเดียวกันนะครับ กับค่าตัวของเขาอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแส เก้าหมื่น บาทนะครับ และรุ่นที่ สอง ก็คือ อี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG นะครับ เป็นรุ่นที่มีหน้าตาและชุดแต่งคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกับค่าตัวอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท และรุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่นสูงสุดของเขา และที่ผมเอามารีวิวกันในครั้งนี้กับ อี สามร้อย อี AMG Dynamic นะครับ กับค่าตัวของเขาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะทดลองขับนะครับกับรถ E-Class นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ Mercedes-Benz Thailand นะครับและในครั้งนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับในช่องทางต่างๆของ Autospinn นะครับยังไงผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ